ทำให้ข้าต้องลงมือทำงานถึงสองครั้งเลยนะวุ่นวายจริง องค์ชายแห่งอาณาจักรที่ย่อยยับที่ยังไม่เคยรับใช้ใครมาก่อนก็คงยังไม่ชินกับงานแบบนี้ละสิ
ฮะ จะมาดูถูกข้าข้าไม่ว่าแต่ถ้ามาพูดพล่อยๆถึงบ้านเมืองข้าแบบนี้ข้าไม่ยอมแน่ จงถอนคำพูดซะ
อ่าใจเย็นไว้ทั้งสอง
อยู่เฉยๆจะดีกว่านะคุกกี้รสชะเอม ข้าเองก็สงสัยว่าองค์ชายผู้สูงส่งจะโหดร้ายได้ถึงขนาดไหนกัน
นี่นี่ทำไมอยู่ๆพวกเจ้าก็น่ากลัวขึ้นมาแบบนี้
ผู้ที่ทรยศอาณาจักรนะไม่ใช่ใครแต่เป็นท่านไม่ใช่เหรอ สงสัยจะติดอยู่กับอดีตซะจนลืมสถานะของตัวเองไปแล้วงั้นสิ
ไม่ใช่สักหน่อยข้าแค่บังเอิญตกอยู่ในความมืดโดยที่ไม่รู้ตัวต่างหาก
น่าเวทนานะมาถึงขนาดนี้แล้วยังทำทีว่าตัวเองเป็นองค์ชายผู้สูงส่งและบริสุทธิ์อยู่ ข้าจะทนกับท่านที่ทำตัวแบบนี้ได้ถึงไหนกัน ยังฝังใจอยู่กับบ้านเมืองที่ท่านทำลายมันลงด้วยน้ำมือของตัวเองอยู่อีกเหรอ จะมาเสียใจเอาตอนนี้เนี่ยนะ
พอได้แล้วข้าไม่ได้เสียใจหรือว่าฝังใจอะไรทั้งนั้นทุกอย่างที่ผ่านมาคือความตั้งใจของข้าเอง
งั้นก็ภูมิใจในตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยสิ มัวแต่เต้นแรงเต้นกาไม่ยอมทำตัวเองให้ชัดเจนสักที
เจ้านี่อยากเห็นจุดจบของตัวเองงั้นเลย
เห็นแล้วน้ำตาจะไหล คิดว่าท่านล้มข้าได้และอาณาจักรนั่นจะยอมรับท่านอีกครั้งงั้นเหรอ
ปากซะนี่เป็นแค่หนทางเดียวที่ข้าเหลืออยู่ในตอนนี้อย่ามาทำให้ข้าสับสนนะ
สิ่งที่ทำให้ท่านสับสนก็คือความอ่อนแอของตัวท่านเองข้าคงต้องแสดงให้ประจักษ์
ใช้เวทมนต์ทับทิมอย่างนั้นเลยคิดจะทำอะไรกับข้า
โปรดติดตามตอนต่อไป